สวัสดีครับ พบกับช่องตองแปดนะครับ ก็วันนี้ ก็จะพามาดูนะครับ ดูปัญหาที่เกิดขึ้นกับแปลงมันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ สิบสองไร่นะครับ สิบสองไร่ แปลงที่ผมปลูกนะครับนะ อันนี้เป็นสายพันธุ์แปดหนึ่งนะครับ สายพันธุ์แปดหนึ่ง แล้วก็ เอ่อ ตอนผมปลูกนะ มันจะเป็นมันที่สดนะครับ มันที่สดมากนะครับ แต่มันก็เป็นดินดินแดงนะครับ ดินแดงนะครับ มันก็เป็นดินแดงหรือว่าดินดงนะครับ ก็คือ เอ่อความชื้นก็พอเหมาะนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ ความชื้นในดินแดงนั้นจะเปียกง่ายนะครับ แต่แห้งไวนะครับ เปียกง่ายแต่แห้งไวนะครับ ส่วนมันสดนะครับ ก็ปลูกได้ก็อัตราความชื้นกับอัตราการงอกนี่ หลังจากปลูกไปแล้วหนึ่งสัปดาห์กว่าๆนะครับ งอกดีมากนะครับ งอกดีมากนะครับ แปลงนี้งอกดีมากนะครับสิบสองไร่นะครับนะครับ ถึงต้นไม้นะครับนะ ถึงทิวต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่นะครับ ถึงทิวต้นไม้ใหญ่ต้นนู้นนะ แต่หลังจาก หลังจากที่มันงอกไปแล้วนะครับ หลังจากที่มันงอก คือหลังจากที่ปลูกไปแล้วสัปดาห์กว่าๆแล้วมันงอก มันงอกเสมอมากนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านผมนะ อยู่ใกล้บ้านผมแล้วผมก็ขี่รถผ่าน ขี่รถดู เห็น เห็นเป็นประจำนะครับ ว่าโอ้โห อัตราการงอกของเขานี่เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ พูดถึงนะครับ พูดถึงช่วงนั้นมันจะอยู่ขนาดนี้นะ ผมจะให้ดูนะ ตอนที่สัปดาห์กว่านี้มันจะได้ขนาดนี้แล้วนะครับนะ สัปดาห์กว่านี้อัตราการงอกของเขาจะขนาดนี้แล้วครับ จะส่วนใหญ่จะขนาดนี้แล้วครับ พูดถึงว่าสัปดาห์หลังจากปลูกได้สัปดาห์นะครับ จะงอกขนาดนี้นะครับ เกือบทุกต้นนะครับ เกือบทุกต้น แต่หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นประมาณเอ่อให้หลังนะครับ หลังจากนั้นประมาณให้หลังก็ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ เดือนกว่าๆนะครับ เดือนกว่าๆนี่ ที่จริงนะครับ ที่จริงแปลงนี้นะครับ แปลงนี้จะต้องอยู่ลำดับนี้นะครับ อยู่ขนาดนี้แล้วครับ ผมจะให้ดูนะนะครับ ที่จริงมันสำปะหลังแปลงนี้จะต้องอยู่นี่ครับ เห็นไหมครับอัตราการงอกหรือว่าความเจริญเติบโตของเขาจะต้องอยู่ระยะนี้แล้วครับนะนี่เห็นไหมครับ ระยะนี้นะครับเนี่ยระยะต้นนี้นะครับ เห็นไหมครับนะครับ ระยะนี้นะครับ ปลูกหมายถึงว่าความงามของเขาจะต้องขนาดนี้ครับ อายุเอ่อมันประมาณใกล้จะสองเดือนแล้วเห็นไหมครับนะครับ ประมาณใกล้จะสองเดือนแล้วครับเห็นไหมครับนะครับ จะต้องอยู่ขนาดนี้นะครับ จะต้องความงามจะต้องได้ขนาดนี้แล้วนะครับเห็นไหมครับแต่ว่าปรากฏว่านะครับ หลังจาก ที่ผม ขี่ผ่านไปผ่านมานะครับ ผมเห็นผมก็เลยลงมาดู เอ๊ะมัน มันแปลกนะครับ มันแปลกจู่ๆมันก็ยวบ เอ่อหมายถึงยวบหมายถึงว่า ไอ้ต้นที่มันงอกนะ มันตายต้นที่มันงอกขึ้นมามันตายนะครับ มันตายตาย ตายเกือบหมดนะครับ ตายตายตายจนมาถึงวันนี้ก็เกือบจะสองเดือนแล้วนะครับ ผมก็งงนะว่า เอ๊ะ มันเป็นอะไรนะ ผมก็งงมันเป็นอะไร เพราะว่า ช่วงที่ปลูกฝนก็มีประปรายนะครับ หลังจากปลูกได้ ปลูกเสร็จก็มีประปรายนะครับ ไม่ใช่ว่าทิ้งช่วงนานจน ลืมคราวนะครับ ก็มีประปรายนะครับ วันนี้นะครับนี่สามสี่วันนี้ฝนก็ตกนะตกแรงมากนะครับสามสี่วันนี้นะวันนี้เมื่อกี้เพิ่งตกนะพอตกมาผมก็ มาถ่ายทำคลิปนี่แหละครับนะพอตกหยุดผมก็มาถ่ายทำคลิป ปรากฏว่ามันมันยวบหมดครับมันยวบตายตายหมดตายหมดตายหมด ก็อย่างที่เห็นในคลิปนะครับเห็นไหม ตอนนี้จะเหลือไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของสิบสองไร่นะครับ แล้วก็เจ้าของไร่ก็เพิ่งมาแซมเมื่อวานนี้นะเห็นไหมครับ นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นมันแซมนะครับเห็นไหมครับแซมเป็นกำแพงเมืองจีนเลยนะครับนะ แซมจนเป็นกำแพงเมืองจีนแล้วเห็นไหมครับเห็นไหมครับเป็นแผงเลยนะครับนะ ก็เลย ได้คุยกับเจ้าของไร่เขานะว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ปรากฏว่าเขาบอกว่าตอนที่วัชพืชนะครับ ในร่องมันหรือว่าพวกหญ้าอะไรในร่องมันนะครับมันเป็น หญ้าปากคอกนะ เดี๋ยวผมจะให้เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกอีกครั้งนะครับ ว่าหญ้าปากคอกเป็นไง หญ้าปากคอกมันเยอะนะครับ พอหญ้าปากคอกมันเยอะ นะครับ ปรากฏว่าเขาไม่ใช้วิธีการใช้คนถากนะครับ เพราะว่าหญ้าปากคอกนี่ ถ้าจะใช้ยากำจัดวัชพืช เอ่อ ชนิดเอ่ออะไรนะชนิดเผาไหม้นะครับหญ้าปากคอกจะไม่ตายนะครับ จะไม่ตายนะครับหญ้าปากคอกนี่จะไม่ตายนะครับ เขาก็เลย ใช้วิธีทางลัดนะครับนะครับ ก็อาจจะเป็นด้วยความใจร้อนหรือว่าด้วยความ รู้เท่าไม่ถึงการนะครับ ใช้วิธีทางลัดนะครับ เพื่อที่จะให้หญ้าปากคอก มันตายนะครับ โดยไม่ต้องใช้คนถากจ้างแรงงานมาถาก หรือว่าโดยที่ไม่ต้องใช้ยาชนิดเผาไหม้ ฉีดนะครับ เพราะว่าถ้าใช้เผาไหม้ฉีดนี่จะต้องซ้ำไม่น่าจะเกินสาม สี่ สามถึงสี่รอบนะครับนะมันก็จะเปลืองตัวยาแล้วก็เปลืองค่าแรงนะครับ เขาก็เลยใช้วิธีทางลัด คือใช้ยา ชนิดดูดซึมนะครับนะใช้ยาชนิดดูดซึมนะครับคราวนี้ ปรากฏว่าใช้ยาชนิดดูดซึมก็ผลที่ออกมาก็คือหญ้าปากคอกมันตายเกลี้ยงนะครับนะครับ ตายเกลี้ยงนะครับ แต่สิ่งที่มันแถมมาด้วยคือมันของเขาก็ตายเกลี้ยงเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ ตายหมดนะครับนะครับ เพราะว่ามัน แปลงนี้ ถ้างอก หรือว่าไม่ตายนะครับ ด้วยการโดนยาดูดซึม นะครับ มันจะต้องอยู่นี่ครับเห็นไหมครับต้องต้องอยู่ นี่ครับ ความเจริญเติบโตของเขาจะต้องอยู่ลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับ ลำดับนี้ขนาดนี้เลยนะครับเห็นไหมนี่คือ สิ่งที่เออนี่คือต้นที่เหลือนะครับต้นที่เหลือต้นที่รอดจากการโดน ยาดูดซึมนะครับนะครับเห็นไหมครับนี่คือต้นที่เหลือนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าการใช้ ยากำจัดวัชพืช ในแปลงไร่มันสำปะหลังหรือในแปลงไร่อะไรของเราก็แล้วแต่นะครับ เราจะต้องใช้ให้ถูกเวลานะครับแล้วก็ต้องให้ใช้ให้ถูกชนิด ระยะเวลาแล้วก็ ปริมาณที่พอเหมาะนะครับ อันนี้เขาใช้วิธีทางลัดก็คือเขาต้องการกำจัด หญ้าปากคอกอย่างเดียวนะครับนะ หญ้าปากคอกอย่างเดียวโดยที่เขาไม่คำนึงถึงว่า ผลเสีย กับ ผลกระทบนะครับผลกระทบ ที่จะเกิดกับมันสำปะหลังของเขานะเขาไม่ได้คิดตรงนั้นนะเขาคิดแค่ว่าจะกำจัดหญ้าปากคอกอย่างเดียวให้มัน เสร็จ วันเดียวจบนะครับ ปรากฏว่าเห็นไหมครับหมดเลยครับสิบสองไร่อัตราการงอกที่เคยงอกถึงเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ยวบตายหมดนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับยาดูดซึมนี่ ถ้าเราฉีด ในร่องมันมันไม่เป็นไรนะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับ น่าจะใส่ ยาดูดซึมในอัตราที่เยอะ แล้วก็ฉีดโดน ยอดนะครับฉีดโดนยอดมันสำปะหลังเล็กๆนะครับ ฉีดโดนยอดมันสำปะหลังเล็กๆพวกนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับพวกนี้ครับเห็นไหมครับนี่ครับมียอดมันนะ ฉีด โดนมันสำปะหลังเล็กๆอันนี้ก็ไม่น่าจะรอดนะครับเหลืองลงเหลืองลงเดี๋ยวก็ตายนะครับเพราะว่าดูดซึมนี่ เขาจะค่อยๆตายไปนะตายไปนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วยาดูดซึมนะครับ ยากำจัดวัชพืชชนิด ดูดซึมเราจะใช้ กับมันสำปะหลังก็ต่อเมื่อนะครับก็ต่อเมื่อฟังไว้นะครับฟังไว้นะครับเป็น หลักเกณฑ์สำคัญนะครับเป็นข้อปฏิบัติที่สำคัญสำหรับเกษตรกรมือใหม่นะครับเกษตรกรที่ ยังไม่รู้นะครับ จะใช้ก็ต่อเมื่อจะใช้ยาดูดซึมก็ต่อเมื่อ มันสำปะหลังเราเราลงหัว แล้วเท่านั้นนะครับ จะใช้ ก็ต่อเมื่อมันสำปะหลังเราลงหัวแล้วเท่านั้นนะครับยาดูดซึม และห้ามนะครับห้ามเลยนะครับข้อห้ามสำคัญของการใช้ ยา กำจัดวัชพืช ชนิดดูดซึมข้อห้ามเด็ดขาดคือห้ามฉีดโดนยอดมันเด็ดขาดนะครับ ถ้าฉีดโดนยอดมันนี่ ยังไงก็เหลืองครับเห็นไหมครับเหลืองตายนะครับฉีดได้นะครับฉีดได้แต่ ระวังอย่าให้โดนยอดมันครับไม่งั้นจะเป็นแบบนี้แหละครับนะตอนฉีดน่าจะรู้สึกว่ามีลมแรงนะครับช่วงนั้นลมแบบเหมือนแบบลมก่อตัวที่จะมีพายุอยู่ใน ช่วงนี้นะครับนะมันก่อตัวมาเป็นสัปดาห์แล้วนะลมนะนะแล้วฝนก็เพิ่งมาตกอยู่เนี่ยสามสี่วันเนี่ยหนักมากนะครับ เขาน่าจะฉีดช่วงนั้นนะครับ เห็นไหมครับ ผลเสียนะครับผลเสียผลเสียของความใจร้อนของความ รู้เท่าไม่ถึงการนะครับเกษตรกร ก็ต้องเรียนรู้นะครับเกษตรกรยิ่งเป็นเกษตรกรมือใหม่นะครับเป็นเกษตรกรมือใหม่ที่ กลับมาจากกรุงเทพกลับมาจากทำงานต่างจังหวัดแล้วอยากมาอยู่เป็นเกษตรกรไร่มันสำปะหลังนะก็ต้องเรียนรู้ไว้นะครับเรียนรู้ไว้นะครับว่า บางครั้งการ ใช้วิธีทางลัดนะครับทางลัดที่คนไม่ค่อยนิยมทำ ผลเสียมันก็จะ ลัดมาหาเรา เร็วขึ้นเหมือนกันนะครับนะเห็นไหมครับ ถ้าเกิดเขาใจเย็นกว่านี้นะครับหมายถึงว่าใจเย็นกว่านี้โดยให้คน ถากนะครับให้คนถากให้ใช้แรงงานถากหญ้าในร่องมันนะครับถากต้นเออ เขาเรียกอะไรนะไอ้ต้นหญ้าปากคอกนะต้นหญ้าปากคอกนะในรุ่นมันแล้วค่อยมาเก็บค่อยมาใช้ ดูดซึมอ่อนๆผสมอ่อนๆนะครับ ผสมอ่อนๆมาฉีดในร่องฉีดในร่องนะครับบริเวณร่องนี้นะฉีดในบริเวณร่องโดย ไม่ให้โดนต้นมันหรือว่าไม่ให้คมต้นมัน มันก็น่าจะมีไม่มีผลเสียมากขนาดนี้นะมันก็น่าจะอาจจะมีผลเสียแต่ก็จะไม่มากขนาดนี้ครับเห็นไหมครับ ตายหมดเลยครับเห็นไหมครับตายหมดเลยนะครับนะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้กับวิธีการใช้ ตัวยาที่จะปราบ วัชพืชในไร่มันสำปะหลัง นะครับชนิดดูดซึมนะครับชนิดดูดซึมนะครับ ถ้าอยากจะใช้นะครับถ้าอยากจะใช้ก็ พยายามใช้ในปริมาณที่ นิดหน่อยนะครับพอหญ้า หรือวัชพืชมันยวบหรือว่ามันเริ่มจะเหลืองเราก็ให้คนงานจ้างคนงาน มาถากนะครับมาถากหรือว่ามาเก็บมาถากมาถางมาเก็บ อย่างนั้นจะดีกว่านะครับผลกระทบ มันถึงจะไม่มากมายขนาดนี้นะครับนะ แปลงนี้ก็น่าจะ ผิดเป็นครูนะครับเขาน่าจะเรียนรู้ นะครับอันนี้เขาก็เพิ่งมาทำได้สองปีนะนะก็ยังไม่มีใครแนะนำนะครับ ด่วนครับด่วนเป็นวัยรุ่นนะเป็นวัยรุ่นก็เลยด่วนจะใช้วิธีทางลัดกำจัดวัชพืชปรากฏว่ากำจัดมันของตัวเองเกลี้ยงปั๊บเลยครับนะ เกลี้ยงเลยนะครับนะโน่นถึงโน่นนะครับเกลี้ยงแล้วเห็นไหมครับปกติมันก็จะต้องนี่รุ่นนี้แล้วครับนะรุ่นนี้ละเนี่ยยังไม่ได้ก็รุ่นเนี้ย มันตอนนี้อายุก็ประมาณ ใกล้จะสองเดือนแล้วนะครับนะก็ถือว่า ถ้างอกได้ถ้าไม่โดนยาดูดซึมนะครับนะเขาก็จะเอาอายุมันรุ่นนี้ขนาดนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือเหลือมันนะครับเออขอโทษครับอันนี้คือเหลือยานะครับรอดยารอดยาดูดซึมที่เขาฉีดเห็นไหมครับ นี่ครับผมจะให้ดูหญ้าปากคอกสักนิดหนึ่งนะ เห็นไหม นี่คือหญ้าปากคอกเห็นไหมครับนี่ตัวนี้แหละครับสำคัญนะ เผาไหม้นี่ซ้ำถึงสามถึงสี่ครั้งเลยถ้าใช้เผาไหม้แต่ส่วนใหญ่เขาจะเลือกใช้คนถากนะครับใช้แรงงานถากใช้จอบถากนะครับ ถากเอา รากโคนมันออกนะมันถึงจะเหี่ยว เผาไหม้นี่สะซ้ำสามถึงสี่ครั้งนะครับเปลืองทั้งยาเปลืองทั้งค่าแรงส่วน ที่จะตายก็คือดูดซึมเท่านั้นคราวนี้ บังเอิญว่า มันสำปะหลังเรามันยังอายุน้อยนะครับ อย่างที่บอกเอ่อที่พูดผ่านมานะครับนะที่ผมอธิบายฟังผ่านผ่านมานะครับที่ ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ว่าการใช้ยาดูดซึมจะต้องใช้ก็ต่อเมื่อ มันสำปะหลังของเรา ลงหัวแล้วเท่านั้นนะครับ ถึงจะเอ่อ เกิดประสิทธิภาพและไม่เกิดผลกระทบหรือผลเสีย กับมันสำปะหลังของเรานะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับ ฝากไว้ ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องตองแปด เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ